อาร์เซนอลทำได้ตามเป้าหมายครับโดยการเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสกอร์ 3-0 ด้วยประตูของ 2 แข้งใหม่อย่างวิกตอร์โยเคเลสและมาร์ตินซูบิเมนดี้ทะยานขึ้นตำแหน่งจ่าฝูงชั่วคราวครับเอาเป็นว่าหลังเกมเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง
อาร์เซนอลมีตัวเจ็บเพิ่มหลังจากที่ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดเริ่มเกมไม่ถึง 20 นาทีอาร์เซนอลครับต้องพบกับข่าวร้ายอีกครั้งหลังกัปตันทีมคนสำคัญอย่างมาร์ตินเอเดการ์ดได้รับบาดเจ็บจากจังหวะปะทะกับผู้เล่นของนอตติงแฮมฟอเรสต์ถือว่าเป็นข่าวร้ายพอสมควรเลยครับสำหรับแฟนบอลปืนใหญ่เพราะว่าหากกวาดไปดูผู้เล่นที่นอนอยู่โรงพยาบาลณตอนนี้นะครับโอเดการ์ดจะเป็นแข้งรายที่ 6 ที่ได้รับบาดเจ็บล่าสุดต่อจากวิลเลียมซาลิบาบูกาโยซาก้าไคฮาแวร์ตซ์คริสเตียนนอร์การ์ดและกาเบรียลเชซุสอาการบาดเจ็บของโอเดการ์ดนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นที่หัวไหล่หลังจากเจ้าตัวเนี่ยเคยเจ็บแบบนี้มาแล้วในเกมที่พบกับลีดส์ยูไนเต็ดทำให้ต้องตามดูกันต่อไปครับว่าจะต้องพักนานขนาดไหน ปีกสองข้างร้อนแรงเกินห้ามใจหากจะพูดถึงตำแหน่งที่โดดเด่นที่สุดนะครับในแผงหน่วยล่าสังหารของอาร์เซนอลในเกมวันนี้คงหนีไม่พ้นปีกทั้งสองข้างครับที่ต้องบอกเลยว่าร้อนแรงเกินห้ามใจจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับโนนี่มาดูเอเก้หล่อซาแบ็กซ้ายของฟอเรสต์อย่างโมราโต้เนี่ยถึงขั้นก้นจำเบ้าอยู่หลายดอกเหมือนกันแม้ว่ามาดูเอเก้นะครับจะไม่มีประตูหรือว่าแอสซิสต์แต่สถิติเชิงสร้างสรรค์เกมครับจัดว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวเลี้ยงผ่านทั้งหมด5ครั้งครับมากที่สุดในสนามสร้างโอกาส5ครั้งมากที่สุดในสนามโดยชนะ9ครั้งและครอสบอลเข้าเป้าถึง4ครั้งพร้อมกับได้เรตติ้งสูงถึง 8.5 คะแนนว่ากันที่ปีกขวาไปแล้วครับมาดูปีกซ้ายอย่างเอบริชีเอเซ่นักเตะใหม่ที่แฟนบอลเนี่ยรอคอยและนี่คือการออกสตาร์ตตัวจริงเกมแรกของเขาในสีเสื้อของอาร์เซนอลความรู้สึกที่ได้เห็นเอเซ่ลงสนามนะครับเหมือนเป็นเรื่องราวที่เติมเต็มความฝันเพราะว่าเจ้าตัวครับเคยถูกอาร์เซนอลเนี่ยปล่อยตัวออกไปตอนอายุ 13 ปีแต่พอวันเวลาผ่านไปครับเขากลับมาในฐานะนักเตะค่าตัว 67 ล้านปอนด์และก็ไม่ทำให้แฟนผิดหวังเลยครับเขาโชว์ทักษะกระชากตัดเข้าในเล่นตรง half space ที่ตัวเองถนัดได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังจ่ายบอลถวายพานให้กับวิกเตอร์โยเคเลสเข้า tap in จ่อๆในช่วงต้นครึ่งหลังสถิติของเอเซ่ในเกมนี้ถือว่าสวยหรูเลยนะครับทั้งเลี้ยงผ่าน 3 ครั้ง key pass 1 ครั้งและชนะการดวลอีก 5 ครั้งมันคือการประเดิมที่ไม่ต่างจากฝันที่เป็นจริงครับและเหมือนส่งสัญญาณว่าเขาคือขีปนาวุธที่สำคัญที่จะช่วยให้ทีมเนี่ยเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับมิเกลอาร์เตต้า ซูบิเมนดี้เหมา2ตุงหากถามว่าใครคือพระเอกของค่ำคืนนี้นะครับนอกจากปีกทั้งสองข้างแล้วคำตอบคงหนีไม่พ้นมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวรับที่อาร์เซนอลเนี่ยลงทุนคว้ามาเพื่อแก้ปัญหาตำแหน่งเบอร์ 6 และเขาก็พิสูจน์แล้วครับว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าอย่างแท้จริงประตูแรกครับมาจากลูกเตะมุมเป็นทางฝั่งฟอเรสต์เนี่ยโขกสกัดมาเข้าทางซูบิเมนดี้ซัดไกลสุดสวยเข้าไปครับช่วยให้ทีมเนี่ยปลดล็อกประตูแรกได้สำเร็จและในครึ่งหลังครับก็เป็นซูบิเมนดี้คนดีคนเดิมครับโขกประตูตอกฝาลงให้อาร์เซนอลเนี่ยทิ้งห่างเป็น3-0แต่เหนือกว่าการทำประตูครับคือบทบาทในการคุมจังหวะเกมเขาออกบอลสั้นได้แม่นยำสลับจ่ายยาวอย่างมีคุณภาพและยังคอยเก็บกวาดเกมรับตรงกลางสนามได้อย่างแข็งแกร่งเรตติ้งครับสูงถึง 9.2 คะแนนเลยทีเดียวและคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอบครองแบบไร้ข้อกังขา ปืนใหญ่ทะยานรั้งจ่าฝูงชั่วคราวเกมนี้ครับยังสะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลของทีมถึงแม้จะมีนักเตะบาดเจ็บอยู่หลายรายครับแต่ขุมกำลังสำรองและนักเตะใหม่นะครับต่างพร้อมก้าวขึ้นมาทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีใครครับรู้สึกเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยขาดความแข็งแกร่งตรงไหนเลยตรงข้ามกันเลยครับมันกลับแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและขุมกำลังเชิงลึกที่กำลังจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการลุ้นแชมป์ยาวๆตลอดทั้งฤดูกาลท้ายที่สุดครับอาร์เซนอลเนี่ยเก็บชัยชนะพร้อมทะยานรั้งจ่าฝูงชั่วคราวได้ตามเป้าและแฟนบอลก็คงรู้สึกได้ว่าทีมชุดนี้เนี่ยมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมหลังจบนัดนี้ครับทัพปืนใหญ่เนี่ยจะประเดิมรอบลีกเฟสยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยการออกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาทีมแกร่งจากสเปนในวันอังคารนี้จากนั้นครับจะพบกับศึกหนักด้วยการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนนี้ครับ
ข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง